อดบ่ได้ที่สิถอย เราก็สิต่อสู้ แล้วก็ต่อสู้เพื่อบ้านเมืองเราพร้อม แล้วก็ต่อสู้เพื่อครอบครัวเราพร้อม ครอบครัวนี้แปลว่าโดดเดี่ยวคักแหมค่ะ เพราะว่าเสียเสาหลักไปแล้ว สิทำมาหากินส่งลูกเรียน ลูกแทนที่สิมีอนาคตที่ดี ไปทางหน้าก็ไปบ่ได้ เพราะว่าลูกสาวคนโตนี่กำลังเรียนอยู่ปวสก็ต้องได้ถิ่มการเรียนมาซอยแม่ ทำมาหากินซอยแม่เลี้ยงน้อง ซุมสามคนนี่ให้ได้เรียนสูงๆ แต่มันก็ไปบ่รอดคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่า อันใดมันก็บ่ดีขึ้นแหมค่ะ ทั้งคันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเราหาขาย ผลผลิตก็บ่ได้ขายแหมค่ะ เพราะว่าเราเฮ็ดพอได้กินได้อยากเฮ็ดแล้วก็เวลาเฮ็ดนา นาก็บ่หลายเนาะค่ะ ฉันก็เฮ็ดนาแล้วก็ถิ้มลูกไว้ ฝากไว้นำบ้านเมืองเพิ่น บ้านใกล้เคียงเพิ่นแล้วก็ ไปรับจ้างที่กรุงเทพไป ทำงานก่อสร้างแหมค่ะ แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวก็คืนมา เก็บเกี่ยวแล้ว ก็ไปอีกคือเก่าหา ตะเวนหาแบบว่าเพิ่นจ้างหยังก็เอาเบิด เพราะว่าสิได้มาอุ้มสู่ครอบครัวขอให้ลูกได้เรียนสูงๆแหมค่ะ แล้วก็อยู่มาสักพักหนึ่งลูกได้17 18 ปีนี่ ก็ใครได้คืนมาแน่ ลูกจบม.6 ลูกก็ไปทำมาหากินที่กรุงเทพ แล้วก็ ค่อยยังชั่วจักหน่อย เพราะว่า ยังแบ่งเบาภาระหน่อยหนึ่ง แต่มันก็บ่ดีขึ้นเท่าใด เพราะว่า ไปอยู่ใดในจิตใจเนี่ยมันก็บ่ลืมแหมค่ะ มันก็บ่ลืม คนถึงคน คัน เสียไปแล้วเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งสิมา ถามหาก็บ่มีว่าเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่มีผู้มาถามหาแหมค่ะ เพราะว่า บ้านเมืองเราซุมื้อนี้มันก็ เป็นสมัยใหม่มาแล้ว ก็ฉันก็เลยอยากสู้ สิสู้ให้ถึงที่สุด สู้ให้ ชาวตำบลดงบั้งไฟนี่ออกหนีจากความมืดมัวแหมค่ะ สิสู้ให้ดงบั้งไฟนี่ มีความเจริญขึ้นกว่าเก่าแหมค่ะ ทีนี้ ฉันมานึกขึ้นแล้วว่า ถ้าฉันสู้ต่อไปนี้ ครอบครัวฉันก็ต้อง ดีขึ้นมาแล้วก็เก่า สิถอยบ่ได้แล้ว คันถอยไป ผู้เขามา ทำผิด เขาก็สิลอยนวลไปอยู่คือเก่าไหมค่ะ สิอยู่ ต่อสู้ให้ ชาวดงหมกไฟนี่ นำหาตัวคน ทำผิดนี้มา รับโทษให้ได้ไหมคะ
เรายินดีมากที่วันนี้เนี่ยมีตัวแทนของกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนเขาเราใหญ่ผาจันได ถ้าใครติดตามสถานการณ์เนี่ยเราจะเห็นว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยต่อสู้มาตั้ง 26 ปีละ ต่อสู้จนมีนักปกป้องสิทธิ์ถูกสังหารไปแล้ว 4 คน แต่ยังไม่ต่อสู้ พวกเขาเป็นขบวนการภาคประชาชนที่ยังยืนหยัด เพื่อจะบอกว่าไม่ต้องการเหมืองหินและโรงโม่ในพื้นที่ตำบลดงมะไฟ จังหวัดหนองบัวลำพู เขามีข้อเรียกร้อง พี่น้องเนี่ยมีข้อเรียกร้องที่ น่าสนใจมาก 3 ข้อ ก็วันนี้ก็จะมาบอกว่าข้อเรียกร้องเขามีอะไรบ้างนะคะ เป็นการเรียกขวัญและกำลังใจกับคนที่อยู่บนเวทีด้วยก่อนที่เราจะเริ่มเสวนา เชิญเลยค่ะ 1 2 3
พี่น้องเอ้ย ปิดเหมืองหินและโรงโม่ ฟื้นฟูภูผาป่าไม้ พัฒนาดงมะไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้คือขบวนการเคลื่อนไหวที่ยังหยัดยืนใช่ไหมคะ ดังที่บอกไปแล้วว่าถึงแม้จะมีการสังหารนักปกป้องสิทธิมนุษยชนเท่าไหร่ บังคับอุ้มหายกันเท่าไหร่ ขบวนภาคประชาชนเองเนี่ยก็จะไม่ลืม ว่าขบวนการเคลื่อนไหวมันก็ยังคงอยู่ แล้วก็ เราอยากจะให้มาหาแนวทางร่วมกันนะคะ ที่จะดูว่าเราจะทำยังไงกับกรณีที่เกิดขึ้นแต่ขณะเดียวกัน เราจะอำนวยความสะดวกยังไงให้กับขบวนการเคลื่อนไหวที่ยังต่อสู้อยู่